ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปร้านต๋องเหนือนะครับ ที่บอกเลยว่าเป็นร้านที่สุดยอดของลาบควายเลยก็ว่าได้ได้นะ
ผมนัดสาวไว้ครับถึงแล้วครับนี่แม่นกว่าน่ะ โอ้ย
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
พอละพอละไปไป กินข้าวกินข้าว วันนี้ครับทุกคนผมจะบอกว่าผมจะพาทุกคนนะครับไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของเจ้าของร้านด้วยนั่นก็คือร้านของพี่ต๋องนะครับผมคือต๋องเหนือนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าบ้านเฮาของสลาลาบพี่เนาะอ่าและวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปคนเดียวนะผมนัดสาวไว้ตัวเอง เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูครับทุกคนว่าร้านเนี่ยมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างแล้วก็สาวที่ผมนัดไว้เป็นใครนะครับ ไปเลยดีกว่า โหเพิ่งรู้เลยนะครับเนี่ยหาง่ายมากร้านอยู่ในปั๊มเลยครับแล้วก็อยู่แถวบ้านผมนะครับอยู่แถวสายไหมนะครับตรงนี้คือสุขาภิบาลห้านะทุกคน ไปเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย ผมนัดสาวไว้ครับถึงแล้วครับนี่แม่นกว่าน่ะ โอ้ย
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
พอละพอละไปไป กินข้าวกินข้าว หนึ่งสองสาม เปิดหน้าร้านได้อุ่นให้อย่างครับ เพราะว่ามันมีเพลงครับเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
เจ้า
ตอนนี้เราอยู่กับสไปร์บาบาบี
เย้
นะคะ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ถ้าคือถ้าเขานัดกันเนี่ยบะมีทางที่วนมาป้ากันแน่นอน
เจ้า เนาะ
ด้วยสายงานของหมูเฮาเนี่ยค่อนข้างที่จะส่วนต่างกันนิดหน่อย
แม่นแล้ว
แต่ว่านี่เป็นอย่างครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่กรุงเทพเนี่ยมีร้านอาหารเหนือแบบกินประจำก่อน
บะหมี่เลยเจ้า คือก็ซ้อหาอยู่ว่าร้านไหนที่มันจะมีรสชาติที่มันเหมือน original แต่แต่อยาก
เหมือนกินอยู่บ้านอะ
แม่นซึ่งมันหายาก
ยังไง
แม่นค่ะก็เลยยังบอกมีร้านในใจก็ลองไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
แม่น
บอกเลยวันนี้นะร้านนี่นะ
เจ้า
ถ้าอยู่เจียงใหม่เนี่ยตัวเคยหันตองเหนือก่อน
เกยคนหน้าตลอด
ตองเหนือเนี่ยคือเปิ่นมีเพจนะตองเหนือนี่ถือว่าเป็นสลาเชี่ยวชาญเรื่องลาบอ่ะเปิ่นมีประวัติเลยนะ
ค่ะ
เปิ่นจะเนี่ยประวัติต้องไปพอเพจเขา
มันเสื่ออย่างได้หลายอย่างครับหนึ่งลาบนะมันต้องลาบหลายคน
อืม
เนี่ยร้านเนี่ยเขาอยู่นี่คือร้านตองเหนือก็คือสาขามีสามสาขา
เจ้า
มีสาขานี้แล้วก็มีอยู่เมงจ่าย
เจ้า
ตีหนึ่งแล้วก็อยู่เจียงใหม่เห็นตีหนึ่ง
อ่า
น่านี่นี่เอาละ
เลิศน้องนี่คืออยากจะบอกว่าเป็นคนมักลาบขนาด
ถามเต้
ถ้าเกิดสมมติได้ปิกบ้านที่เจียงใหม่เนี่ยสามารถกินลาบได้กู้วันมักลาบจนถึงกระขั้นแบบเพื่อนถึงกระขั้นว่ามึงเปิดเจ้าตี้กา
มึงเปิดจะตี้ก๋า
เนี่ยชอบกินลาบเนี่ยที่บอกว่าก็น่ากาก็น่าจะแม่นเพราะว่าชอบกินลาบกินบอยกินเสือขนาดเลยแม่น
แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันไปด้วย
เจ้า
กินไปตัวแล้วก็เขาเขารีวิวเขาสักหน่อย
ได้เลยยินดีเจ้ายินดี
ว่า ว่าเพื่อว่าคนที่พอเขากินเนี่ยอาจจะหืมน้ำลายแตกอ่ะอยากลองมาจิ้มเอีย
เจ้า ได้เลย
รสชาติมันเป็นจะได้เอีย
ได้เลยได้เลยเจ้า
มา
นี่เคยถ่ายถ่ายหนังกับน้ำตาลพิจารณาแล้วนางก็เป็นคนแปะ
เอากะ
แม่นก็เลยแบบว่าแบบชอบชอบสำเนียง
อ๋อ
ใช่นางแบบคนแปะนางก็จะอู้แบบ
จะจ้าหน่อยก่อน
ก็จ้าน้อยแล้วสำเนียงก็จะคล้ายๆกันหมดเนาะทางทางฝั่งปูน่ะ
อ่า แม่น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 
อันอันนี้เคยถามมาได้แบบว่า คนลำปางกับคนเชียงใหม่อะเนี่ยมันมีคำอย่างครับที่บ่เหมือนกันใจและบ่เหมือนกันมีก็
คนลำปางกับคนเชียงใหม่มีกำอย่างที่ใจบ่เหมือนกัน
น่าจะเป็นสำเนียงนี่ไงสำเนียงกับบเหมือนกันแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นแล้วอย่างเงี้ยแต่ของของโคจะไม่ก็จะเป็นแล้วปกติอ่ะใช
สำเนียงเออ อืมเหมือนละ อ่าแล้วอ่านี่
่ อันนี้ยำจิ้นไก่เนาะ
ยำจิ้นไก่เนาะเชียงใหม่เออ
ไหม เออ
ถ้าลำปางยำจิ้นไก่
อ๋อเป็นออกแนวฮวนฮวนกะ
เนี่ยยำ ยำ
สาว
นี่ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่
ลาบคั่ว
ลาบหมูคั่ว
คือเชียงใหม่จะจะจะติดไทยหน่อย
ติดไทยหน่อยใช่ใช่ใช่
อ่าสำเนียงเป็นจะหวานกว่าหน่อย
ติดไทยหน่อยและช้าหน่อย
อ่าแม่นอันนี้
เออแต่แล้วแต่เออ speed ของแต่ละบุคคล
ลาบควาย
ลาบควาย <laughs> มันตกแต่งงามขนาดเนาะเนาะ
เนาะ เอ๊ะบอกทุกคนกันนะฮะอันนี้คือเพื่อการถ่ายนะฮะเพื่อการโฆษณานะฮะ
เพื่อการโฆษณากะ
คุณมาเนี่ยอาจจะอาจจะไม่เจอแบบนี้นะบอกก่อน
หรืออาจจะเจอเป็นบางวันกะแล้วแต
เออเจ่อบางวันอ่า
เนาะ บางคนอะไรเอ๊ะอยากได้ดอกกล้วยไม้อย่าเออก็แล้วแต่เนอะ
เออเออเนี่ยก็
อันนี้คือผัดเชียงดากะ
ใช่ไหม
ผักหวานอ๋อ
อ๋อ ผักหวานเนี่ยยังกับใบเหลียงเนาะ
ใบเหลียงอ่ะนี่นี่นึกว่าเอ๊ะแบบแอบนึกว่าตอนแรกนึกว่าใบเหลียง
คล้ายๆอ๋อ
ผัดเชียงดาผัดไข
เออ่ผัก
อันนี้คือเป็นออเดอร์ไม่ต้องกับเจ้า
อันนี้ขันโต
ขันโตก
อ๋อนี่ขันโตกอะ
มีไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแล้วนี่คืออย่างพอ
แกงฮังเล
ครับ แล้วก็ฮังเลด้านกลางเป็นฮังเล
อ๋อ อ๋อแกงฮังเล
อ๋อโอเค
โอเคเจ้า
แล้วก็มีไส้อั่วเออ
อันนี้ก็ signature ทีเด็ดครับที่หนึ่งที่ขา
อ่า
อ่า
ลาบควายครับผมลาบควายดิบ
นี่อ่านี่สำเนียงเจียงใหม่
หัน ทำใช่ไหมหันเขาบอกว่าที่นี่คือคนนี่ก็คือบางคนมาเพื่อ
เพื่อลาบควาย
ลาบควายเลิศ
ถ้าเขาบอกว่านี่เตลเข้ามานี่ถ้าวันนี้มีควายนี่ครับปิกเลยอะ วันนี้มีเนื้อไหมครับเนี่ย
เพราะว่าลาบควายที่กรุงเทพก็คือซ้อหากินยากขนาด
ที่เดียวครับมีที่เดียวที่ตองเหนือ
แม่น
เอา
ก็แม่นนะก็แม่นนะ เพราะว่า
เพราะมันจะกรุงเทพจะเป็นลาบเนื้อ
ลาบลาบเหมือนกับกับว่าลาบหมูไปเลยเนาะ
หมูไปเลยครับ
อ๋อดีเนาะนี่กำลังจะเปิดอันอย่างก็ที่สมุกไข่
เอาที่ส้มโมไข่อ่ะ
เจ้าโอ้ มันคือความฮอนเจ้าเหมาะ
เหมาะขนาด เอากินเลยมา
เจ้าได้เลยค่ะลงไม้ลงมือเนาะ
ให้ส่งกินนะครับ
ลาบอะ
ลาบควายเนาะ
โอ้ลาบโคตรล้ำเลยลาบนี่โคตรล้ำเลยแต่เนี่ยแต่เนี่ย ของแต่
แล้วแล้วกลัวหูดับก็กินดิบ
ๆถ้ามันเป็นจีนนี่แบบ
ๆบ่ดับ
ถ้าเป็นหมูนี่มีซิท
อืม แต่นี่ค่ะเรามี ลาบหมูที่สุกแล้ว
น้ำจิ้มไก่ก็ล้ำ
น้ำจิ้มไก่ลำเจ้า บางคนไม่ไม่ไม่ทานเนื้อวัวเนื้อควายอ่ะเหมือนเหมือนนี่อ่ะไม่ทานเนื้อวัวเนื้อควายโดเห็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถึงแม้เห็นจะเหมือนวัวอย่างเงี้ยแต่ไม่ทาน ไม่ทานเนื้อวัวเจ้าไม่ทานเนื้อควายเจ้า
นี่อย่างถึงมากินเพราะว่าอย่าง
นับถือเจ้าแม่กวนอิมคือที่บ้านอ่ะไม่กินตั้งแต่เด็กก็เลยคือไม่เคยกิน
เลย มันเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
ไส้อั่วกะลำ ไปเลยครับลาบคั่ว
ชอบลาบคั่วที่เปิ้ลมีไส้ไส้ทอดหากินยาก
เป็นลาบมีอ่ะมันก็
หายากเพราะปกติแล้วอะถ้าเป็นร้านร้านอาหารเหนือร้านอื่นๆนะก็จะ
มันจะใส่หนังแตน
หรือว่าอาจจะรวมไปในนั้นรวมไปในลาบแต่อันนี้เขาทอดมา ดีงาม
หมกจีนส้มครับ
จีนส้มโมคือมออ่ะ
อืม อืม
เป็นไงเจ้า
ห่อน
ห่อน รับบทอัน ผู้พอง
แต่เดี๋ยวนี้ตัวนี้อย่างหอมเลยนี่
บัดเดียวก็คือกินข้าวในการกำลังกินข้าวอยู่
แม่นแม่นเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวไปไอ้อย่างครับเนี่ย
บัดเดียวก็คือเป็นเป็นยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ที่ก็ยังอย่างอื่นตัว TikTok มอสเนี่ยมอสลงเพจลงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าแล้วก็มีซีรีส์ที่ on air อยู่นะตอนนี้ทางช่องวันก็คือ Kin Porsche Kin Porsche The Series เจ้า
ขอแบบ accent แบบ accent แบบ
ได้เลย Kin Porsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักค่ะ ใช่
ตัวเล่นเป็นยัง
เป็นเจ๊ยอ ก็เป็นเจ้าของร้านบาร์เป็นแบบเหมือน เขาเรียกอย่างเหรอเป็นคุณแม่เปรียบเสมือนเป็นคุณแม่ของนายเอกใช่ของพอชนั่นเองใช่ก็ฝากไปพอก่อนตัวเนาะ อันนี้คือ
จินหนึ่งน้ำพริกข่าครับ
เป็นไงพ่องเจ้า
อีกะเหมาะค่ะอีกะเหมาะค่ะ
อีกะเหมาะค่ะ
น้ำพริกข่านี่เจียวอ่ะคนที่พออยู่ในหูจักแน่นอนแต่ว่า
ขอบคุณนะเจ้าขอเนี่ย
รสชาติของไอ้ต่องเนี่ยเฉพาะตัว
เจ้า
ขออยากจิ้มแตนสไปครับเพราะว่าสไปเขา
ได้เลยเจ้า บัดบัด
เขามากินจิ้นนะ
บัดกินจิ้นเจ้า
จิ้นรวมเป๊ะครับ
อืม
ไปได้เนี่ย
ลำ
อืม
ครับ
เข้มข้นหน่อย
อืม
อันนี้ที่ร้านคิดสูตรเองครับ
จ้ะ
ครับผมข้าวหน้าหมูหมีครับ
เนาะเขาว่าแบบแบบเคยได้ยิน
อันนี้เป็น เป็นของร้านคิดเองนะครับ
อืม
เพราะคนที่ร้านคิด มันจะเพชรพริกไทยครับ
อืม
นั่น
กลิ่นของแบบ herb อะมันรุนแรงขนาดเลย แต่ว่ามันต้องเข้มข้น
คือจะบอกทุกคนเลยครับว่าหลายคนที่ดูน้าหนวดอยู่เนี่ยถ้าไม่ได้ดูสไปซ์เนี่ยผมบอกเลยไปหาดูก่อน สนุกมากเพจเขาสนุกมาก
อืม ขอบคุณเจ้า
มีมีทั้งมุกพูดคุยสนุกสนาน
ขอบคุณเจ้าไปดูได้เลยเจ้าก็คือจอยๆอืม
เปิ้ลนี่เป็นแฟนคลับตัวเลย แม่
ขอบคุณ
ซ้ำเปิดไข่หัวนะตอนที่ตัวไล่แล้ว <clears throat> แล้วตัวอู้เรื่อง อู้เรื่องมันจะข้างอ่ะมันอย่างมันแบบจับไปจับเงามันอย่างว่าแบบ
ตลอดเวลาเวลามันจะคิดนะจังหวะมันจะต้องได้หมดบน
ก็คาอยู่อันเลย
ดับไปเลย ไปเลยคลิปคือหายไปเลย นี่ก็เลยเหรอคนดูกันเลยอย่างอะ
ฝันดีนะคะ everyone นะคะ นอนหลับก็ขอให้ฝันถึงเงิน ตื่นมาก็ฝันถึงทอง ตื่นมาก็เออ
ตลกจังหวะมันคือ
ต้องไปดูครับ
ต้องไปดูเจ้า
ผมอธิบายอย่างเงี้ยคุณอาจจะงงอยู่
แม่น
แต่คุณต้องไปดูนะครับตัวย่ามเข้าก่อนปกติ
อืม
<laughs> เนี่ยก่อน
อืม
<laughs> เออตลกดีว่ะเนี่ยก่อน
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเปิดจวนเดี๋ยวเปิดแย่งกับข้าวให้กินบอกรอบหน้า
โอ้ ชอบมีกับข้าวกะ
วัดซอ
โอ้ยอย่างมาอย่างมาดีงาม
อืม
จริงๆนี้ แอล จี บี ที คิว มากนะโหก็ทรงเนี้ย
กะสงคนนี้นะ
ทรงผัวกระเทย
ถามแต่
จริง เนาะ
พ่ออะไรอย่าง
จริง ก็หนวดหนวดหน้าแบบไทยๆอ่ะร้องเพลงเพราะแต่งกับข้าวลามแหมโอ้
กะ สำคัญ
สามคือเคยให้
คือเคยให้
บอกเลย
ไอ้ยังวะ
เขาอยากจิ้มนะเจ้ากินแล้วอย่างอันนี้ลำเนอะเปิ้ลท้องว่าอย่างก็ผักหวานกับเจ้า
เอาเลยครับ กินละ อืมผักหวาน
ผักหวานมีความแบบแอบใบเหลียงเล็กๆแต่ว่าลามมันหอมอ่ะ
ลำลำลำเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนผักไตเลย
เปิ้ลผัดหอม
เหมือนอร่อยไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตทุกคนกินให้อิ่มกันเลยทีเดียวเร็วเนาะกินกันให้อิ่มเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็เอามาอู้กันกำ
กินให้หมด ได้จ้ะ
เนาะอ่ะเป็นไงสไปกินอิ่มของแต่
ซึ่งลึง
<laughs> กินเอาอิ่มเอา
นี่คือยังเกรงใจแล้วนะคะ
เอา
แต่แต่ก็คือถ้าเป็นบอลเล่อันไทยรายการก็คือพักเนี่ยก็คือโมด
อ่าถ้วยเทยขอบคือนี่ครบหมดนะ
ครบหมดโต๊ะเนี่ยคือครบหมดใบตองเนี่ยคือบะเหลือกิน
กิน กิน
ลำ
ทุกคนครับเชื่อว่าน่าจะพอประมาณหอมปากหอมคอ
เจ้า เจ้า
ถ้าคนใครไปติดตามตัวเนี่ยคนสามารถพอคนพอนะนวลนี่อาจจะบางคนอาจจะมู้จัก
เจ้า
บางคนอาจจะฮู้จักอยู่แล้ว
เจ้า
สามารถติดตามได้ที่ไหนพ้องครับ
ติดตามไปเลยนะเจ้าทางเพจสไปร์ไงที่ไหลก็ว่าง
อืมอ๋อ
นะจ๊ะหรือว่าจะเป็นทางใน YouTube นะคะ สไปร์ the her b h b
โอเค
ใช่ค่ะแล้วก็ในใน ไอ จี ก็คือ sprite พัทธิรัตน์ชื่อจริงชื่อพัทธิรัตน์นะคะแล้วก็ใน Twitter ชื่อ sprite bababi ใน TikTok ชื่อ sprite bababi ค่ะก็ไปติดตามได้แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่อง Kin Posh The Series ด้วยกำลัง on air ทุกวันเสาร์นะทางช่องวันตอนห้าทุ่มค่ะ
อ่า เออ
<laughs>
ร้านนี้เป็นไรร้านร้านไอ้ต๋องไง
เลิศ เปิดใจคือเป็นครั้งแรกที่ได้มากินต๋อง
อืม
พออยู่เจียงใหม่เนี่ยบอกว่าได้กินเพราะว่าคิวเปิ้ลนัก
อ่าแม่นแม่นแม่น
แม่นก็เลยอ่ะครั้งนี้ได้มากินก็รู้สึกดีใจที่ได้มาลองชิมดูอาหารเหนือก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนี้ดีกว่าที่ต่อไปเนี่ยถ้าเรากึดเติงจากกินข้าวกินอาหารเมืองอยากก็จะกินอาหารตองโตยอยากค่ะ
อืม อืม เออมีมีแถวบ้านตัวตัวเองเมียงฉายอ่ะ
เมงจ่ายแม่นแล้ว
เออใกล้ๆเออ
เดี๋ยวอาจจะสั่ง เดลิเวอรี่ ไปเดี๋ยวต้องเจอกันแน่นอนนี่ผัดนี้กับลำ
เออ สำหรับใครนะครับหันละน้ำลายแตกใครกินตัวเฮาสามารถติดตามได้เลยครับนี่ครับจะมีเพจตองเหนือนะครับมีทุกแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยมีเบอร์โทรติดต่อตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นี่เลย
ไหนคะ
นี่
โอเค
หันก่อนดิ
เห็นแล้วโอเค
ไปแล้วครับไปแล้วมูลบาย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 